สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง ความนิยมนะครับสำหรับ big scooter ในบ้านเรานะครับ ตั้งแต่ Zontes เนี่ยได้นำ big scooter สองรุ่นใหญ่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็น Zontes สามห้าศูนย์ ดี กับ สามห้าศูนย์ อี ซึ่งบอกเลยนะครับว่าได้รับกระแสนิยมแบบถล่มทลายนะครับ แบบยอดจอง แบบ back order เยอะมากนะ ไม่สามารถส่งรถได้ทัน แล้วก็เพื่อนๆหลายคนนี้ก็เต็มใจที่จะรอ เพราะอะไรครับ เพราะเทคโนโลยีที่เขาให้มามันคุ้มเกินราคา ทำให้ค่ายยักษ์ใหญ่บ้านเราเนี่ยทั้งสองค่ายเนี่ยต้องตื่นตัวขึ้นมาเลยนะฮะ คือเราโดนปิดสเปค หรือว่าโดนอมออปชั่นมานานแล้วนะครับ จนค่าย Zontes เข้ามาเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทำให้ค่ายรถญี่ปุ่นหลายค่ายเนี่ยต้องหันมาเอาใจผู้บริโภคมากขึ้น แล้วก็ไม่ไม่ต้องมาอั้นสเปคนะครับ สามารถจะ ปล่อยสเปคออกมาเพื่อแข่งขัน แล้วสิ่งที่ดีที่สุดมันก็จะเกิดขึ้นกับผู้บริโภคอย่างเราๆนะครับ เราก็จะได้รถในราคาที่ดีพร้อมกับออปชั่นที่มากขึ้น แต่วันนี้ที่ผมจะมาพูดนะครับก็คือ ข่าวลือมีมาแล้วนะครับว่า Zontes นะครับจะเอา big scooter นะครับเป็นทรง adventure นะฮะเข้ามานะก็หน้าตามันเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็หน้าตาเหมือน เอ ดี วี นะครับ แต่ว่า ออปชั่นของมันทั้งหมดมันแทบจะถอดแบบมาจาก เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ เลย ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้มากนะครับ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ แต่ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่า สู้ราคาไม่ไหวนะครับ คือราคามันนะสี่แสนกว่ามันมันไม่ไหว นะครับ แล้วไหนจะค่าดูแลค่าอะไรอีกนะ แต่ถามว่าชอบ สมรรถนะของรถตัวนี้ไหม ผมโคตรชอบเลยและโคตรอยากเป็นเจ้าของมากๆ ซึ่งคงไม่มีโอกาสที่จะได้ครอบครองนะครับ แต่พอเราเห็นว่า Zontes มีโอกาสจะเอาเข้ามานะ ซึ่ง ซึ่งข่าวลือที่เข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นรุ่น Zontes สามหกแปด จี นะครับนะเขาจะยัดเครื่องยนต์ สามร้อยหกสิบแปด ซีซี เข้าไปในตัวนี้นะครับ คือเสียดายอย่างหนึ่งนะ น่าจะเอามา ห้าร้อย ซีซี ไปเลยนะครับ เพราะว่าที่เมืองนอกประเทศอื่นเขาก็ ยัดเครื่องยนต์ตัวนี้ไปกับโมเดลตัวนี้นะครับ เป็นชื่อรุ่นว่า ห้าศูนย์หนึ่ง จี นะครับ แต่บ้านเราค่อนข้าง น่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ว่าจะเอามาทรงนี้เลยนะครับ เป็นบอดี้ตัวนี้เลยนะครับ แต่ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ สามร้อยหกสิบแปด ซีซี ราคาก็คงไม่สูงมากแน่ๆนะครับ ผมว่าไม่น่าจะแตะ สองแสน นะครับ หรืออาจจะ สองแสน นิดเดียวอ่ะ ผมว่ายังไงก็ยังขายได้อยู่ดีนะ มาดูกันว่าของที่เขาให้มามีอะไรมั่งนะครับ ก็คือหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ขนาดหน้าจอขนาดที่มันใหญ่กว่า สามห้าศูนย์ อี กับ สามห้าศูนย์ ดี แน่นอน แล้วก็โช้คหน้าเป็น upside down มาให้เลยนะ แถมล้อเนี่ยเป็นล้อซี่ลวดเอาไว้แบบลุยทางดินด้วยนะครับ แล้วก็เป็นล้อ tubeless นะครับ ก็มันก็แทบจะสเปคเดียวกับ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ เลย ถ้ามานี่ก็ผมก็คิดว่าตลาดแตกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าตัวนี้เข้ามานะ แต่ว่าเราก็มารอดูสิ้นปีนี้นะครับ ว่าจะมายังไงแต่ใจผมอะอยากให้เขายัดเครื่อง ห้าร้อย ซีซี เข้ามาเลยนะ มันจะได้จบนะ เพราะบางคนก็อยากได้ ซีซี ที่มันมากกว่า สามร้อย ไปเลยนะครับ แล้วก็มาพูดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ไหนๆก็พูดถึง Zontes แล้วนะครับ ก็มีรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่มันเป็นทรงสปอร์ตนะครับนะ มันชื่อว่า Zontes H ห้าศูนย์หนึ่ง นะ หน้าตามันเนี่ยมีความเฉียบคมมากๆ มันสปอร์ตสุดๆเลย แถมช่วงเอ่อบังชิวหน้านะครับ กับกระจกด้านหน้าเนี่ย มันให้อารมณ์แบบ Forza เลย มันให้อารมณ์แบบ Forza เลยนะครับ แล้วก็ส่วนท่อส่วนชุดแคลงเครื่องด้านข้างอะไรต่างๆเนี่ย มันน่าจะเป็นถอดแบบมาจากตัว อ่า สามหกแปด จี หรือ ห้าศูนย์หนึ่ง จี นี่เองนะครับ นะ มันก็คือรถคนละทรงนะ ใน body เดียวกัน ใน ใน ในความรู้สึกนะ ในโครงเดียวกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อยากให้เอามาขายหมดเลยนะครับ เพราะว่ากระแสนิยมนะคาร์ อ่า big scooter บ้านเราเนี่ย มันได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆรอช้อนรุ่นไหนอยู่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับนะ แต่ส่วนผมนี่ ผมรอดูสองรุ่นนี้นะ นะ นะ ตัว สามหกแปด จี กับตัว H ห้าศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวถ้ามาแล้วยังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหลังที่มันมากันอีกทีนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่วิเคราะห์นะ กระแสรถนะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมก็ขอกำลังใจกดติดตามไว้สักนิดนึงนะครับ เอาเสียงไม่มีแล้ว <laughs> แล้วเรามาเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะ สวัสดีครับ